안녕하세요. 다이몬드 마스터 이예린 인사드리겠습니다. สวัสดีค่ะ Diamond Master สายสิพิมพ์อิทธิจันทร์ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาร่วมในงาน Success Academy ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ทักทายไปยังสมาชิกที่รับชมอยู่ทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะก็วันนี้ลินได้รับเกียรตินะคะจากบริษัท Atomy มาแบ่งปันเรื่องราวนะคะของสมาชิก Atomy ที่ได้ทำธุรกิจนะคะภายใต้คอนเซปต์จากความรักมุ่งสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะคะลินอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะปัจจุบันทำธุรกิจ Atomy เต็มเวลานะคะเป็นหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ขอนแก่นหนึ่งห้าสามจังหวัดขอนแก่นค่ะแล้วก็ทำอาชีพเสริมควบคู่กันไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นล่ามภาษาเกาหลีค่ะ รับทำวีซ่าไปเกาหลีด้วยนะคะเป็นแม่บ้านรับจ้างทำความสะอาดด้วยค่ะเป็นสตาฟที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ ฟังฟังดูแล้วไม่เหมือนจะเป็นงานฟรีแลนซ์เหมือนจะเป็นรับจ้างทั่วไปมากกว่าใช่ไหมคะ <laughs> ก็ทำอะไรอย่างควบคู่กันไปแต่ว่าที่หนึ่งในใจนั้นคือธุรกิจอะโทมี่นะคะ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะก็ นะก่อนที่ลินจะมารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่นะคะก็ทำทำงานเป็นสตาฟนะคะขององค์กร วาย แวม ซึ่งเป็นองค์กรคริสเตียนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อเราอยู่คลุกคลีอยู่กับมิชชันนารีเนาะเราก็ได้ครูพักลักจำนะคะได้โอกาสเรียนภาษาเกาหลีเพิ่มเติมด้วยจนกระทั่งเรามีความรู้ความสามารถในด้านของภาษาเกาหลีติดตัวมาด้วยทำให้ ได้ทำอาชีพล่ามฟรีแลนซ์ไปด้วยนะคะ ช่วงที่หลินมีงานทำดีๆอยู่เนี่ยนะคะปกติแล้วไม่ใช่คนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินตัวอะไรมากนะคะ ยิ่งมาเจอกับวิกฤตโควิดค่ะงานที่ตัวเองเคยทำได้หายไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วงนั้นวิกฤตมากๆเลยนะคะเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างลำบากค่ะไม่มีรายรับเข้ามาเลยไม่มีรายได้เลยแล้วก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านของคนอื่นค่ะคุณพี่ใจดีท่านหนึ่งเขาก็เมตตาเราเนาะให้เราอยู่กับน้องสาวนะคะที่บ้านของคนอื่นนะคะในระหว่างที่กำลังมองว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีจะทำอาชีพอะไรดีในในช่วงโควิดนี้มีอะไรที่เราทำได้บ้างลินก็ได้พบกับธุรกิจอะโทมี่ผ่านทางการแนะนำของอาอาจารย์ที่คริสตจักรให้รู้จักกับสปอนเซอร์ชาวเกาหลีนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ลินตัดสินใจเลือกธุรกิจอะโทมี่นะคะเพราะว่าอะโทมี่เนี่ยสามารถทำให้ลินฝันได้ ใหญ่มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ทุกท่านเคยได้ยินไหมคะว่าศาสนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งความรัก อ๋อเคยได้ยินกันใช่ไหมคะในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ใครที่ไม่รู้จักความรักก็ผู้นั้นไม่รู้จักกับพระเจ้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวลินเป็นคริสเตียนค่ะแล้วก็เราถูกสอนถูกอบรมมานะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามให้เราทำภายใต้พื้นฐานของความรักเป็นหลักนะคะแล้วก็พยายามที่จะรักผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูทรงรักเราด้วย ก็คิดมาตลอดว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่เออฉันก็มีความรักนะฉันเป็นคนดีคนหนึ่งนี่แหละนะนะคะแต่ เมื่อชีวิตมาเจอกับวิกฤตนะคะลินค้นพบตัวเองว่าขนาดความรักของลินนะคะ มันแคบลงน้อยลงเล็กลงตามขนาด เงินในกระเป๋าสตางค์ ค่ะเวลาที่เราอยากจะแสดงความรักให้กับผู้คนรอบข้างเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวนะคะเมื่อสักครู่ทัศนาก็บอกแล้วนะคะมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวอย่างเช่นเราอยากจะแสดงความรักให้กับเพื่อนๆของเราไปใช้เวลาพูดคุยแบ่งปันสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ชีวิตมีค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะค่าแรกค่าน้ำมันรถค่ะ ที่จะต้องไปเจอกัน ถูกไหมคะ ค่าที่สองมาแล้วค่ะค่าอาหารค่ะมันคุยอย่างเดียวได้หรอมันต้องกินด้วยนะเมาส์มอยไปด้วยนะคะ แล้วก็มีค่ากาแฟด้วยอะอย่างน้อยไม่ได้เจอกันตามมื้อเช้าเที่ยงเย็นก็ต้องเป็นค่ากาแฟนะคะก็เคยปฏิเสธการนัดพบกับเพื่อนๆกับคนรอบข้างเพียงเพราะตัวเองไม่มีเงินซื้อไหมคะ เคยค่ะลินเคยค่ะอ๋อวันนี้เหรอเฮ้ยแกเราไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะจริงๆว่างค่ะแต่ไม่มีเงินนะคะก็เลยไปเจอเพื่อนไม่ได้ แล้วอย่างถ้าเราอยากแสดงความรักให้กับครอบครัวเราล่ะคะมีใครทำงานที่ต่างจังหวัดบ้างไหมคะ มีไหมโอ้ทุกคนอยู่ที่บ้านเหรอคะ ไม่ใช่เนาะมีหลายท่านที่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็จะกลับไปบ้านทีเป็นไงคะ กลับไปมือเปล่าได้ไหมคะ เฮ้ยไม่ได้ป้าข้างบ้านเดี๋ยวถามเอา <laughs> นะคะกลับไปมือเปล่าก็ไม่ได้มันละอายใจมันจะต้องมีของฝากอะไรไปติดติดไม้ติดมือไปฝากครอบครัวด้วย ค่าเดินทางเป็นไงคะก็ต้องเสียกลับไปใช่ไหมคะ ไปถึงที่บ้านใครต้องเป็นคนจ่ายค่าอาหารคะเราหรือคุณพ่อคุณแม่ มันควรจะเป็นเราถูกไหมคะนะถ้าไม่มีอย่างนั้นใครเคยไม่กล้ากลับบ้านเพราะไม่มีเงินบ้างไหมคะ โอ้เราเป็นพวกเดียวกันค่ะถ้าพ่อดูอยู่นะ <laughs> ถ้าพ่อดูดูอยู่ทางออนไลน์นะคะ บางครั้งนะคะเราก็ละอายใจที่จะกลับไปบ้านเพราะมันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนก็อยากกลับแต่ว่ากลับไม่ได้ก็มีนะคะหรือถ้าเราอยากที่จะ แสดงความรักให้กับสังคมล่ะแบ่งปันสู่สังคมล่ะเป็นไงบ้างอยากช่วยเหลือสังคมอยากช่วยเหลือคนยากจนคนเจ็บป่วยโดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาสนะคะเวลาเราไปเจอเขาเนี่ย เขาไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวอะเราจะเราจะทำแค่แบบ สู้ๆนะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้แล้วก็เดินหนีไปแค่นั้นไหมคะ เราจะไม่เลี้ยงข้าวเขาสักหน่อยเหรอคะ เราจะไม่ มอบเงินให้เขาสักหน่อยเหรอคะใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากที่จะแสดงความรักกับใครสักคนอ่ะจริงๆมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวนี่เราปฏิเสธไม่ได้ ตัวเราเองก็เหมือนกันอ่ะงั้นไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยมาพูดถึงการรักตัวเองบ้างนะคะปัจจุบันทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทำงานนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงปากกัดตีนถีบนะคะหาเช้ากินค่ำไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะพักผ่อนไม่มีเวลาแม้แต่ไปฟิตเนสออกกำลังกายไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออาหารดีๆเพื่อสุขภาพให้ตัวเองกินอาหารเสริมอะโทมี่ก็ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเงินอย่างนี้นะคะ ทำให้สุขภาพเราก็ย่ำแย่ไม่มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนด้วยสุขภาพจิตก็แย่ไปอีก นะคะถ้า การที่เราเป็นคนที่มีความรักเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนในอะโทมี่เนี่ยเป็นท่านที่มีความรักอยู่แล้วแต่มันจะดีกว่าไหมคะถ้า เเราขยายขอบเขตความรักของเราให้มากขึ้นอย่าให้ความจนเนี่ยมันมาจำกัดขอบเขตความรักของเราดีไหมคะ มีท่านไหนที่เคยฟังบรรยายของท่านประธานปาร์คฮันกิวท่านได้พูดถึงคำหนึ่งที่ว่า คนที่ทำธุรกิจอะโทมี่แล้วไม่สำเร็จคนนั้นไม่มีความรักไหมคะ เคยได้ยินเนาะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ครั้งแรกที่หลินฟังอุ๊ยประธานแรงนะเออแรงนะท่านประธานไม่มีความรักเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อทำธุรกิจอะโทมี่ไปเรื่อยๆพบ โอ้โหคำพูดของท่านประธานนั้นเป็นความจริงค่ะ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ท่านไม่มีความรักไม่ได้นะคะ เอ่อหลินทำธุรกิจอะโทมี่มาตอนนี้สองปีครึ่งค่ะโดยประมาณนะคะสองปีครึ่งสิ่งที่หลินได้ในธุรกิจอะโทมี่เนี่ยมันเป็นเงินแสนเงินล้านหรือยังคะ ยังนะคะมันมีรายได้ที่มั่งคั่งมั่นคงหรือยังคะยังนะคะระยะเวลานี้เป็นช่วงที่หลินสร้างทีมค่ะสร้างทีมและสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเลยนะคะได้พัฒนาตัวเองได้รู้จักที่จะมีความฝันได้รู้จักที่จะขยายขอบเขตความรักของตัวเองให้มันใหญ่มากขึ้นไม่ใช่รักแต่ตัวเองแล้วให้มันขยายไปสู่ partner ให้มันขยายไปสู่สปอนเซอร์ขยายไปสู่ผู้บริโภคมากขึ้นนั่นเองนะคะ ความรักเนี่ยมันจะทำให้ ธุรกิจของเราเติบโตขึ้นนะคะ ถ้าท่านเข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่แล้วแผนการตลาดค่ะเชิงบังคับนะคะให้เราจะต้องรักผู้อื่นเป็นนะคะ ความสำเร็จของทีมคือความสำเร็จของเรา ในอะโทมี่ฟังดีๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้นะคะเหมือนที่ท่านสตาร์บอกเราไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้แต่เราต้องรักให้เป็นนะคะในธุรกิจอะโทมี่ แล้วก็ ความรักที่เรามีให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนั่นแหละค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้ทุกท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ได้นั่นเอง สำหรับหลินนะคะการเข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่เนี่ย why อะโทมี่ของหลินนั้นคือการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้านะคะ เป็นเหมือน mission ที่พระองค์ให้กับหลินว่าโอเคเราจะต้องไป จนถึงความสำเร็จในจุดนี้นะคะต้องเอ่อทำให้ถึงเป้าหมายให้ได้แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เท่านั้นสำหรับหลินนะคะแต่จะเป็นการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาลักษณะของตัวเองให้ดีที่ดีมากขึ้นนะคะเป็นคนที่ดีมากขึ้นรักคนอื่นได้ดีมากขึ้น เป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นคนที่พระองค์ใช้งานได้ ถ้าพระเจ้าจะทำให้หลินสำเร็จเลยพระองค์ก็ทำได้นะคะ แต่หลินจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แล้วก็จะไปเป็นเป็นคนรวยที่ใช้เงินไม่เป็นสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาเป็นคนจนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ หลายคนถามหลินว่าธุรกิจอะโทมี่เนี่ยสามารถทำให้เรา เกษียณได้จริงไหมเราสามารถหยุดทำงานได้จริงไหม อาจจะมีความสงสัยเพราะว่าอะไรคะผู้นำระดับเงินแสนเงินล้านนั่งอยู่ข้างหน้าท่านปัจจุบันท่านยังทำงานอยู่ไหมคะ เอ๊ะ ก็ทำนะเขาได้เดือนละสามล้านห้าล้านทำไมเขายังทำงานอยู่นะคะลินจะขอ ยกคำพูดของท่าน Imperial ลีเฮจอง ท่านไม่ได้มาอยู่กับเราในวันนี้ท่านเสียดายมากด้วยปัญหาสุขภาพของท่านแต่ท่านสัญญาว่าท่านจะมาพบกับ สมาชิกประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะลินประทับใจคำพูดของท่าน Imperial อย่างหนึ่งท่านบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะสำเร็จท่านทำงานในอะโทมี่เนี่ยเพื่อรายได้เพื่อความมั่นคงจริงค่ะ แต่หลังจากที่สำเร็จแล้วเหตุผลที่ท่านยังคงทำอะโทมี่อยู่นั่นก็คือท่านทำเพื่อสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้นั่นก็คือความรักและความเคารพนับถือที่ท่านได้จากผู้คนนั่นเองค่ะ ปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ เป็นคำพูดที่ฟังแล้ว ฉันก็อยากทำงานไปจนตายเหมือนกันแหละถ้าอย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะเราก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเหมือนกัน ค่ะ เราทำงานเพราะเราเลือกไม่ได้งานเลือกเรา กับการที่เราทำงานเพราะว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเราอยากทำเนี่ย ความสุขความฟีลลิ่งมันต่างกันนะคะมันต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดก็ตามที่ทำธุรกิจอะโทมี่แล้วมีผู้มุ่งหวังที่ยังไม่ตัดสินใจตามแล้วตามอีกชวนแล้วชวนอีกแล้วยังไม่มายังไม่ทำไม่เป็นไรนะคะ ในอนาคตภายในสี่ปีนี่แหละค่ะ ความจนความทุกข์ความยากลำบากจะบีบบังคับให้เขามองหาโอกาสและวันนั้นเขาจะเห็นอะโทมี่เองค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำณเวลานี้เตรียมชีวิตของตัวเองคุณพร้อมที่จะเป็นสปอนเซอร์ที่ดีให้กับใครสักคนแล้วหรือยังคะ ว้าวรอเลยค่ะภายในสี่ปีนี่แหละค่ะมาแน่นะคะ ลำบากแน่เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเมื่อเขามาให้เราพร้อมที่จะดูแลเขาเนาะ welcome เขาแล้วก็มามาทำงานด้วยกันยังไม่สายนะคะโอเคค่ะ แน่นอนค่ะอะโทมี่นะคะทำให้หลินมีความฝันแล้วก็ขยายขอบเขตความรักได้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะทุกๆครั้งที่เพื่อนๆพี่น้องนะคะมีปัญหาเนี่ยคนรอบข้างมีปัญหาหลินอยากจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือไม่ใช่แค่ปลอบใจ สู้ๆนะเธอเธอเก่งอยู่แล้วเธอผ่านมันไปได้ บ๊ายบาย ไม่อยากทำแค่นี้ค่ะอย่างน้อยอยากจะเลี้ยงข้าวสักมื้อนึงอะถ้ามีพอให้หยิบให้ยืมก็จะทำนะคะเพื่อที่จะให้เขามีทั้งกำลังใจและกำลังกาย กลับไปสู้กับปัญหาของเขาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ลินอยากจะเป็นคนที่ครอบครัวภูมิใจว่าลูกคนนี้หลานคนนี้เป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นคนที่เลี้ยงดู ผู้คนรอบข้างได้นอกจากจะร่ำรวยแล้วยังเป็นคนที่ สังคมรักอีกต่างหากนะคะอยากจะเป็นคนแบบนี้แล้วก็วันนี้นะคะลินจะประกาศเลยลินตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่แล้วออกไปแสดงความรักให้คนทั่วโลก ได้ยินได้ฟังช่วยเหลือ partner นะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยากลำบากเนี่ยให้ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกเลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากกับทุกๆท่านว่าอะโทมี่เนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของรายได้อย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะเดือนละหลายล้านนะคะเป็นความมั่นคงในชีวิตของเราแล้วนะคะ ยังเป็นเครื่องมือที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของเราขยายขอบเขตความรักของเราเนี่ยให้ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะให้กว้างมากกว่าที่เป็นแล้วให้ไปได้ไกลมากกว่าที่เคยทุกท่านอยากจะขยายขอบเขตความรักของตัวเองให้มากกว่านี้ไหมคะ อยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจงอย่าลดขนาดของความฝันแต่ให้เพิ่มขนาดของความพยายามขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ